โยสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Roblox นะใน map ที่ชื่อว่า Blue Heater นั่นเองนะครับเป็น map แนว Souls-like นะเหมือนกับเจ้าตัว Elden Ring นะครับบนคอมพิวเตอร์ PC เลยนะท่านผู้ชมนะนี่ก็จะมีอาชีพให้เลือกหลายอาชีพนะท่านผู้ชมนะนี่มี ไม่เขาเรียกว่าเผ่า demon นะครับท่านผู้ชมนะเผ่าปีศาจนะฮะแล้วก็อันนี้เผ่าทูตสวรรค์นะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็นี่โกนี่น่าจะเป็นเผ่าสัตว์ป่านะท่านผู้ชมนะแล้วก็เผ่า เอ้ย โอเคสัตว์ป่าเหมือนกันแหละแล้วก็เอลนะท่านผู้ชมนะเอลเผ่าเอลแล้วก็เผ่ามนุษย์นะครับนี่แล้วก็เผ่าลูปินนี่คือเผ่าอะไรมา <laughs> ไม่รู้คือกันนะท่านผู้ชมนะคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับเราจะเป็นเผ่ามนุษย์ละกันกันดูนี่หล่อที่ไปคนดูมันเป็นเกมแบบว่าแนว Souls-like นะท่านผู้ชมนะไปลงเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชมไปเข้า map ไปเล่นกันได้นะครับ49 Robux นะ map นี้นี่ก็แล้วท่านผู้ชมนะสำหรับใครไม่รู้วิธีการเติม Robux ก็ผมทิ้งวิธีการเติมไว้ให้นะนี่ map ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะรูปแบบนี่โอ้ยรูปร่างหน้าตายากายาเรจ้าว้าว มาโอ้ยมีคนอยู่ใน map เยอะเลยนะท่านผู้ชมนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะ เอาล่ะคนดูมาแล้วนะท่านผู้ชมนะนี่เปิด shift lock ได้ด้วยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะครับก็ map ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ยคนดูนะ เฮ้ นี่มันอะไรอ่ะเพื่อน ลงมาแล้ว อ๋อมันเป็น cutscene เหรอคนดู โอเครู้เรื่องครับ นี่มันเป็น cutscene map นะท่านผู้ชมนะอันนี้ ผมไม่สามารถข้ามได้นะฮะ โอเคมันให้เราดูเมืองมันเป็นแบบแนวแบบ Souls-like นะท่านผู้ชมนะ ก็เล่นไม่ยากหรอกนะครับคนดูสำหรับเกมนี้เนอะ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
มาเว้ยมาเว้ยบุ้งบังไฟเดืองหกแต่นาชานาตะกานา ปึ๊บ โอ้โหนี่แมปภาพสวยอยู่นะน่าจะบนมือถือก็น่าจะเล่นได้นะครับสำหรับตัวเกมนี้เนาะ คนดู เอ๊ะ รอนะครับรอเดี๋ยวผม skip เลยแล้วกัน เอาละมาแล้วนะท่านผู้ชมนะตอนนี้เฮ้ยโอ้เราอยู่ที่เมืองไหนวะเนี่ย โอเคอันนี้ pick up wood เราเก็บไม้ได้ด้วยโอเค ว้าวอันนี้ตอนเช้าแล้วนะท่านผู้ชมนะลองเดินดูก่อนนี่มันเป็นผู้เล่นคนอื่นเต็มเลยนะฮะ ผมคิดว่ามันน่าจะต้องไปรับ quest อะไรพวกนี้แหละคนดู ชัวร์เลย นี่ แนว Souls-like มันมีในส่วนของเจ้าตัวเมนูตรงนี้ด้วยนะครับนี่ดูมีค่า stat นะท่านผู้ชมนะหรือ stamina อะไรต่างๆนะครับค่า heal เลือดนะครับค่า power นะเกราะอะไรอย่างนี้นะครับcritical rate อะไรพวกนี้มีหมดเลยนะนี่ stat เรานะครับเราจะ up ก็ได้นะครับอันนี้เรายังไม่มี waypoint เนาะ โอ้ย map ค่อนข้างใหญ่นะคนดูนี่มี map หลาย map มากเลยมี quest อะไรพวกนี้ด้วยบอสในพวกเนี้ยนะครับมันจะมีบอกอยู่ใน map นี้นะถือว่าใหญ่อยู่นะเนี่ยคนดูนี่ location เราไปโซนนู้นก็ได้โซนนี้ก็ได้นะครับนี่เห็นไหมเราอยู่ มันจะมีหมู่บ้านชายทาวฟรายวูสนะท่านผู้ชมนะ โอเคมันมีจำกัดเลเวลอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ โอเคไป ทำ quest ดูก่อนละกันนะนี่ quest แรกของเราเลยนะนี่ไปคนดูลองคุย quest สิ ย่ะ มามันให้ทำ quest อะไรนี่ออกไปข้างนอกก่อนนะครับน่าจะไปหาของอะไรพวกนี้นะท่านผู้ชมนะ เราเลยสองทีเฮ้ยกด E เป็น dash เหรอแจมซะหน่อย เย้ เฮ้ยใครมันอันนั้นมาเรามา accept ดิ คืออะไรอะเพื่อนอ๋อมันเป็นตี้นะ Skeleton King เย้ Take it easy boy เดี๋ยวเราเอาของได้ไหมเนี่ย อ๋อโอเครู้เรื่องเฮ้ยอะไรอะ ฮะ นี่เราไปโผล่ไหนอะ เฮ้ย เอาจริงดิเพื่อน โอ้โห เพื่อนเรามันของมาเต็มเลยนะเนี่ยเราไม่มีอะไรเลยนะ คนดูผมแตกแน่ๆเลยอะ บ้ากะ อะไรกันวะเนี่ย Help me please เราเจอกับบอสใหญ่นะบอส skeleton ด้วยมาคนดูรอบนี้ เอาเว้ยลุย <laughs> ตุยเลยกู พี่น้องครับพี่ตุยไปแล้วครับ อะไรวะเฮ้ย โอ้โห <laughs> คนดูพี่แตกไปแล้วนะฮะเมื่อกี้นี้อะไรวะ แต่เพื่อนเราโหดมากเลยคนดูนะ เพื่อนเราโหดมากเลยนะนี่แต่ละคนแบบ เฮ้ยใช้ได้ดูดิ นี่มันล่าบอสกันเลยนะนี่ไอ้พวกนี้ โอเคเราต้องรอบอสจบก่อนนะ เฮ้ยเข้ามาเราก็เตะกันนะอ้าวเพื่อนเราก็ตุยเหมือนกัน โอ้ฝั่งนู้นมันโหดว่ะคนดู โอ้ผม return แล้วกันผมกลับไปดีกว่าไม่ไหวนะครับคนดูเราเลเวลน้อยนะครับเรามาล่าบอสพวกนี้เราสู้เขาไม่ได้นะครับเรากลับมา Firewood ของเราเหมือนเดิมดีกว่า Firewood Forest ของเรามาหานั่งตีมอนตี creep แถวนี้ดีกว่านะคนดูนะเฮ้ย Skeleton King กูจะรู้เลย เฮ้ยอะไรเนี่ย มาดาราเหรอ ไอ้นี่มันมาดารานี่หว่าคนดู เฮ้ย อะไรอ่ะว้า คนดูพี่เตกเลยอ่ะ อะไรอ่ะโอเคกลับมาละ เฮ้ย quest town ดิ quest เรามานะท่านผู้ชมนะ ผมรับ quest มาแล้วแหละคนดูตอนนี้ผมต้องไปทำ quest สักหน่อย นี่เป็นเกมแบบแนว Souls-like MMORPG เลยนะท่านผู้ชมนะ โอเคแล้วเราจะเลือกอาวุธยังไงวะ นี่กด E อ๋อ E เป็นการ dash นะท่านผู้ชมนะ มาเพี้ยน อันนี้อะไร quest ใช่ไหม Hello boy อันนี้เราทำอะไรอะ โชคดีนะนักผจญภัยได้เลยพี่ชาย นี่ตัวพวกนี้มาแล้ว เอ๊ะอุ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะไอ้นายคนนี้เดี๋ยวแป๊บนึงผมดูอาวุธก่อนดิว่าเราจะเลือกอาวุธขึ้นมาใช้งานได้ยังไงวะ ทำยังไงนี่ โอเคผมต้องกดอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันคนดูกดอะไรวะเอาอาวุธออกมาใช้งาน โอเคมาแล้วนี่อ๋อกด E เหรอ โอเครู้เรื่องคนดูมา นี่แน่นี่แน่ไอ้เจ้าโพดิ้ง บากายาเร่ ยู มันตุยไปแล้วคนดู ได้แล้วครับคนดูนะอันนี้ถือว่าพี่แบบถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเราเดินลงมาสำรวจด้านล่างก่อนนะฮะกด E เป็น dash โอ้ยมีพวกโพลิงเขาเรียกว่าพวกสมายนะท่านผู้ชมนะสมายรี อีเซ นี่แน่นี่แน่โอ้โหทำไมมันตีเราแรงแรงนะคนดูนะพี่ไม่คิดไม่ฝันเลยพี่จะเจอตัวตรึงขนาดนี้มันตีแรงอย่างวะ ไปคนดู ลงไปข้างล่างก่อนนะครับจุกู มาไอพวกนี้น่าสู้ไหวนะ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหแรงจัดเอาไม้ไปกินดิเอาไม้ไปกินพี่มีแค่ไม้ มาดิ มาดิ หยอ หยอ มาสิ ว้า อุ้ยทุกคนดูทำไมพี่ตายง่ายจังวะ ทำไมพี่ตายง่ายจังเลยอ่ะ เราต้องหาอาวุธจากไหนเหรอแถวนี้หรือเปล่า คนดูพี่มาลองดูดิ นี่ไม่ใช่ โอเค อันนี้น่าจะเป็นแบบล่า monster นะท่านผู้ชมนะล่าบอสอะไรพวกนี้ ผมอยากรู้ว่าผมเอาอาวุธจากไหนได้บ้างนะ เดี๋ยวกดดูเมนูก่อนนี้แป๊บนึงปึ๊บเฮ้ยมันมี shop อยู่นี่นะคนดูนี่ไง shop นี่พวกนี้อ๋อ เฮ้ยจริงไหมเนี่ยโอ้โห overlay อ๋อมันเป็นแค่ overlay เหรอนึกว่าอาวุธจริง เป็นอาวุธจริงนี่โอ้มีดาบคิริโตะด้วยชุดคิริโตะนะฮะท่านผู้ชมนะ เย้แฟรงค์ 1% คืออะไรนี่โอ้โหมีชุดคิมิซุโนะยายบะ คิดชุดบรีเทพมรณะชุดนารูโตะโอ้โหโอ้นางไอมินาโตะนะท่านผู้ชมดราก้อนบอลก็มีวันพีซก็มีว่ะโอ้โหฟาเรนก็มี เอ้ยวันพันช์แมนก็มีว่ะเอาเรื่องจัดเลยนะเนี่ย ของพวกนี้ผมจะซื้อได้ยังไงเนี่ยมัน overlay นะ อันนี้ออร่านี่ว่ะคนดูออร่าของนะ โอเค เฮ้อยากซื้ออยู่นะคนดูแต่ว่าผมว่ามันไร้สาระไปหน่อยนะท่านผู้ชมนะแต่ตอนนี้เราไม่มีอาวุธอะไรเลยนะครับเราต้องไปหา ตอนนี้เลเวล1อยู่เลยนี่หว่า เฮ้ยเดินไปข้างล่างก่อนครับคนดู เย้ ไปครับคนดู มาดิ อ้าวเราเปลี่ยนเป็นอาวุธยังไงนี่ คนดูผมเปลี่ยนเป็นอาวุธไม่ได้ว่ะ ลองเดินลงไปข้างล่างก่อนนะครับอาจจะมีของพวกนี้อยู่ สวัสดีครับกราด King of the North หรือเปล่า โอเค Commander โอเคไฟ เดินแถวนี้ก่อนแสดงว่าเราสามารถเก็บเวลแถวนี้ได้นะท่านผู้ชมนะ นี่เฮ้ยมีซิกนาไม่ใช่ซิกินะนี่ sigma boy หรือเปล่าคนดูเกือบไปแล้วนะเมื่อกี้นี้เกือบ sigma boy ไปแล้ว นี่คืออะไรนี่โอเค เดี๋ยวผมจะเอาดาบเอาอาวุธออกมาใช้งานได้ยังไงเนี่ย นี่กด E จำได้เลยกด E กด R R เป็นเปิดกระเป๋าเรานะท่านผู้ชมนะ R นี่นะเปิดกระเป๋าเรา ปึ๊บ P Y A O O O นี่มันเป็นขยับมุมกล้องนี่มา P แป๊บนึงนะคุณดูผมพยายามหาปุ่มที่มันจะเปลี่ยนเป็นอาวุธได้เนี่ย อะไรวะเฮ้ย เนี่ย confirm ผมโยนของทิ้งก่อนนี้ แล้วมันจะตียังไงเนี่ย เฮ้ย เกือบโดนนะคนดูเมื่อกี้นี้เฮ้ยมันจะเปลี่ยนเป็นอาวุธตียังไงอะเพื่อนคนดูใครรู้คอมเมนต์หน่อยนะครับแบบนี้นะ แบบโซไรที่แบบว่าผมงงว่ะ เดินไปสำรวจในเมืองก่อนนะ Sigma sigma boy sigma boy sigma boy เอาอ่าแนวฉันนักทนอนนักฉันนักก็น้อยเย่ นี่อะไรอ่ะสวัสดีครับพี่ เย่ คุยก่อนนะครับคนดู วิได้อะไรอ่ะ sword training เหรอคืออะไรอ่ะ นี่คือบ้านนะครับไม่รู้บ้านใครนะคนดูนะ ผมเข้ามาแล้วถือว่า เพื่ออะไรกันไม่รู้เข้ามาทำไมเนี่ยออกไปดีกว่า มีไม้แถวนี้นี่ไง crafting นี่ไงโอ้โห craft ดาบน่าจะอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยนั่นผมว่าแล้วตรงนี้แหละ นี่ชุดอาวุธต่างๆนะครับ ผู้ชมมันมีระบบเลเวลด้วยนี่ว่า iron spear แสดงว่าเราต้องเก็บของพวกนี้นะ นี่เลเวล12ว่ะ ว้าว easy แต่เราจะ craft ยังไงต้องไปเก็บของพวกนี้มานะครับท่านผู้ชมนะ ไม่มีเงินเลยอ่ะ อันนี้ขี่ม้ามาด้วยนี่ว่าโอ้โคตรเท่เลยพี่ชายในเจลมาดาราจัดอะเมื่อกี้ มาดาราจัด เอาล่ะเราต้องมาฝึกเล่นกันก่อนนะแถวนี้ผมคิดว่าเราอาจจะต้อง ทำตาม quest นะมันจะมี quest รูปอะไรเอ่ยด้วยนะแถวนี้นะแต่ตอนนี้ผมยังหาวิธีการเอาอาวุธออกมาใช้งานไม่ได้เลยนะเนี่ยคนดู ป่าเอ้ยจะจัดการกับพวกมันยังไงดี Sigma sigma boy sigma boy sigma boy เนี่ยผมจะเอาอาวุธออกมาสู้ยังไงดีครับคนดูนะ ผมยังไม่รู้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวดิ เอ๊ะแม่งจะตีผมอย่างเดียวเลยว่ะ นี่โปรไฟล์นี่มีคนอื่นอยู่ใน map เต็มเลยนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยคุยกับตัวนี้แล้วก็ไม่ได้เรื่องอะไรเลยเดี๋ยวกลับไปที่เดิมก่อน โอ้ ควีนทาวน์นะตรงนี้ออกมาฝั่งนี้ดูครับไม่รู้ว่ามีอะไรไหม แถวนี้ กด E นะจะเป็นการ dash นะท่านผู้ชมนะเฮ้ยนี่มัน map ไหนวะเนี่ยอ๋อปิด map ไว้ นี่น่าจะเป็นร้านขายชุดแน่ๆเลยนะท่านผู้ชมนะ นี่จริงๆด้วยคนดูนะ นี่ชุดนะครับวิวชุดนี่โอ้350ซื้อได้ไหมไม่ได้ไม่มีตองบ้ากะ นี่ก็ซื้อไม่ได้นะครับไม่มีตังค์เหมือนกัน ดูดิลูกพี่มีอะไรขายผมไหมนี่ ไม่น่าลูกพี่จุงเบย ไม่มีอะไรขายเลยนะคุณดูนะ หรือว่าผมซื้อไม่เป็นวะ คนดูใครมาแจกอาวุธพี่ได้นี่จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยครับใครอยากมาแจมกับพี่ก็ได้นะเฮ้ยนี่จะเจอผู้เล่นใหม่พอดีเลยสวัสดีเพี้ยนสวัสดีเพี้ยนยาฮู ว่าไง my friend bro นายก็งงเหมือนกันสินะฉันก็งงเหมือนกัน <laughs> เฮ้ย แบบนี้งงเด็กเลยว่ะคนดู เอาละไม่เป็นไร ไปกันต่อ เดี๋ยวสำรวจแถวนี้ก่อนนะครับ ก็อย่างที่บอกเป็นแนวแบบ Souls-like นะแต่ผมยังไม่รู้วิธีการเอาอาวุธขึ้นมาใช้งานน่ะ มันเป็นเลข1 2 3 4 5เนี่ยทั้งๆที่มันไม่ควรเป็นอีโมจิคอนนะควรจะเป็นอาวุธในการใช้งานมากกว่านะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว map Blue Heater นะท่านผู้ชมนะสำหรับใครอยากจะไป เข้า map มาเล่นก็ลองไปดูกันได้นะครับท่านผู้ชม นะถือว่าเป็นอีกหนึ่ง map ที่น่าสนุกนะเป็น map แบบว่าประจนภัยนะครับ action RPG นะ map ใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ลิงก์โหลด map นี้ก็อยู่ด้านล่างลิงก์ map นี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับน้องๆสำหรับใครที่สนใจแล้วก็ลองไปหามาดูกันได้นะท่านผู้ชมนะ40กว่า Robux นะครับท่านผู้ชมนะ ก็ลองดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้BIGCOKE ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าวู้ฮู้